สวัสดีวันที่ 8 กรกฎาคม 2565 กับบรรยากาศอากาศร้อนในภาคอีสานมีเมฆครึ้มเข้าสู่ฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาของพี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาทั่วภาคอีสานและทั่วประเทศไทยสำหรับคลิปนี้สิมาเว้าถึงชีวิตหมอลำของแม่แดงพรธิตา ใจเกินร้อยที่เริ่มต้นจากการเป็นชีวิตหมอลำในอดีตผ่านอีหยังมาแน่ท้ายตอนนี้ก็มาอยู่หมอลำใจเกินร้อยมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจเป็นต้นว่าหมอลำสมัยก่อนว่าจะได้ขึ้น เวทีต้องผ่านการฝึกฝนหลายถ้าลำบ่เป็นจังหวะบ่ถูก แบบนี้ก็บ่ได้ไปขึ้นเป็นหมอลำแต่บ่คือยุคปัจจุบัน ที่ขอให้ฐาน FC แน่หน้าตา ได้ก็สามารถไปเป็นนางเอกพระเอกกันได้ มาฟังชีวิตหมอลำของแม่แดงพรธิตาจากปากของแม่แดง ได้เลย ครับ
คือเป็นคนมักหมอลำมาตั้งแต่ พอจำความได้พอรู้จักความ แต่สมัยแต่กี้มันมีแต่วิทยุเนาะแม่เลาก็ช่วง พ่อกับแม่เลาสิฟังเพลงลูกทุ่งฟังหมอลำจั่งซี้แล้วก็คือเป็นคนชอบเลย เป็นคนชอบหมอลำตั้งแต่จำความได้ นะคะแล้วก็ฝึกเจ้าของกับวิทยุอะพี่น้อง แต่กี้ส่วนมากหมอลำเพิ่นก็สิ ลำแต่ในวิทยุเนาะ ลำเรื่องลำหยังจั่งซี้ ก็คือมักหมอลำก็สิเปิดฟังแต่หมอลำแล้วก็ เปิดฟัง หมอลำมันซึมซับเข้าไปในสายเลือดเองถามว่าเสียงดีไหมไม่ใช่คนเสียงดีค่ะ แต่ว่าอาศัยด้วยความที่ว่าเรามัก เราชอบ แล้วคือเราชอบเรามักลำมักหยังจั่งซี้ ก็เลยฝึกฝนเจ้าของคือมีความต้องการที่อยากจะเป็นหมอลำให้ได้ แต่กว่าว่าสิมาฮอดมื้อนี้ ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆ ตอนที่เข้าวงการใหม่ๆก็บ่ได้เป็นหมอลำเลยเดะพี่น้องก็คือไปเป็นแดนเซอร์อยากเป็นหมอลำเพิ่นก็บ่ให้เป็นเพราะว่า สมัยแต่กี้คัน ส่ำใดส่ำหนึ่งหรือว่า ถ้าไม่ผ่านจริงๆถึงคุณจะเสียงดีแค่ไหนแต่ถ้าคุณรำไม่ถูกทำนอง หรือเพี้ยนนิดนึงเพิ่นก็บ่ให้จับไมค์สมัยแต่กี้ บ่คือสมัยนี้ค่ะสมัยนี้เสียงดีหน้าตาดี มีโอกาสมีแฟนคลับสนับสนุนก็คือได้เลยขึ้นเป็นพระเอกขึ้นเป็นนางเอกได้เลย นะคะ ฐานแฟนคลับหลายจั่งซี้ก็เกิดได้ง่ายแต่สมัยแต่กี้นี่บ่ ถึงแม้ว่าเราสิรำได้ถูกทำนองบ่ ถึงแม้ว่าเราจะรำได้ จะเล่นได้แสดงได้ แต่บางทีหัวหน้าก็ยังว่าไม่ผ่าน เพิ่นก็บ่ให้ขึ้นเดะ อันแดง พรธิตาเองนี่เคยประมาณแบบว่า แต่ก่อนนี้ ตอนนั้นอยู่นำมัน ขออนุญาตเอ่ยชื่อเด้อพี่น้องตั้งแต่กี้ คุณพ่อสงกรานต์กับคุณแม่สุภาพเนาะ ตอนนั้นที่ไปอยู่นำเพิ่นตั้งแต่สมัยอายุ20กว่านี่นะ เป็นสาว เป็นสาวอยู่ยังบ่ทันได้แต่งงาน แต่พอดีนางเอกเพิ่นน่ะบ่มา นางเอกเพิ่นบ่มาแล้วก็คือสมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์บ่มีหยังเนาะ มันจะไม่มีโทรศัพท์สื่อสารติดต่ออะไรกันได้ แล้วบัดนี้ นางเอกเพิ่นบ่มาก็คือรอมื้อนั้นไปรำเพชรบูรณ์จำได้เลย เพิ่นรอแล้ว แต่นางเอกเพิ่นก็บ่มา เพิ่นก็เลย คือรถก็ออกเลย คือแต่สมัยแต่กี้เนี่ยคันผู้ใดมาช้าเวลาหยังเพิ่นก็สิบ่ท่าเลยพี่น้องมีเท่าใดเพิ่นก็รำส่ำนั้นพ่อสงกรานต์ เพิ่นแบบนี้เลยนะคะแต่กี้มีสมาชิก ทีมงานมีเท่าไหร่ถ้าถึงเวลา คือเพิ่นต้องไปเอาทางหน้าแหมครับเอาผลงานทางหน้า คันผู้ใดมาบ่ทันรถหรือว่า อันนั้นก็คือเพิ่นต้องออกรถเลย เพิ่นก็สิออกไปงานเลย แล้วทีนี้วันนั้นนางเอกเขาไม่มา แล้วเพิ่นบ่รู้จักว่าเพิ่นสิเอาไผรำ คือสมัยแต่กี้มันบ่ได้มีตัวเลือกหลายมันจะมีแค่ตัวพระเอก นางเอกตัวโกงตัวโกงฝ่ายชายฝ่ายหญิงแล้วก็มีตัวตลกมีพ่อพญาแม่พญาแค่นั้นจบ มีหมอลำบ่ถึง10คนด้วยซ้ำ แล้ว ก็คือมันหาบ่ได้หาคนรำแทนบ่ได้เพิ่นก็เอาแดง พรธิตานี่เพิ่นก็มาถามว่ามึงรำได้บ่ ก็คือด้วยตัวของเจ้าของนี่ก็คือ แต่สมัยแต่กี้คืออยากเป็นหมอลำหลายจุดประสงค์ตอนไปสมัครก็บอกว่าอยากเป็นหมอลำแต่เพิ่นก็บ่ให้โอกาสเพิ่นบ่ได้ให้ขึ้นเดะแต่กี้เพิ่นบ่ได้ให้ขึ้นมาง่าย เพิ่นก็มาถามพอถึงเวลาสิเล่นเพิ่นหานางเอกบ่ได้ เพิ่นก็เลยย่างมาถามแม่ภาพนั่นล่ะแม่สุภาพน่ะที่จริงเลาอยากสนับสนุนให้เป็นอยู่แม่สุภาพน่ะ เลาก็เลยว่ามึงรำได้บ่ ก็เลยว่าได้ ได้อยู่จ้าก็เลยว่าจั่งซี้เลาก็เลยให้ขึ้นไปรำได้เดะพี่น้องก็รำนำเพิ่นสอดแจ้งก็รำได้ทุกกลอนกลอนของนางเอกทุกกลอนรำได้หมด ก็เล่นสอดแจ้ง มื้อนั้นที่นางเอกเพิ่นบ่มา แต่หลังจากนั้น พองานหลัง เพิ่นก็รู้ว่าเรารำได้แล้วเพิ่นก็เว้ากันอยู่เดะ เพิ่นก็เว้ากันอยู่ว่า แม่ภาพน่ะเลาก็บอกว่าอยู่ว่าอีแดงมันรำได้ก็หัดเอามันแหน่เป็นหยังหัดมาซ่อนไว้ คือเอามาซ่อนไว้ปัญหาเที่ยมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีกก็สิได้เอามันขึ้นมาเลยจั่งซี้ว่า แต่ว่าบัดนี้ คุณพ่อสงกรานต์เลาก็สิบอกว่า ถ้าเอามันขึ้นไปตอนนี้ ก็คือผู้น้อยก็คือเป็นสาวอยู่น่ะพี่น้องแต่ว่านางเอกเพิ่นอายุหลายแล้วไง ถ้าเอาไป มันบ่ balance กันถ้าออกไปนำนางเอกก็คือบ่ balance กันมันสิคือแม่กับลูก เพราะว่าเจ้าของนี่ตอนนั้นเป็นสาวกับผู้น้อยๆ ประมาณ10กว่าปีบ่แม่น20ซ้ำ17 18ปีหรือเปล่าไปอยู่นำเพิ่นตอนนั้น ก็เลยบ่ได้เป็นหมอลำเด้พี่น้องก็บ่ได้เป็นเลยทั้งๆที่ตอนนั้นก็ ลำให้เพิ่นสอดแจ้งละงานหนึ่งลำเป็นนางเอก นี่แหละสิบอกว่าข้อแตกต่างของการเป็นหมอลำสมัยนี้กับสมัยแต่กี้น่ะมันแตกต่างกันมาก สมัยนี้หน้าตาดีเสียงดี entertain เก่งแฟนคลับเยอะมันสิลำเสียงไหลเสียงหยังทำบ่ถูกทำนองอิหยังก็ช่างก็คือคุณได้เกิดหมด เพราะว่ามันคนละยุคคนละสมัย ทุกมื้อนี้นะคะ โอ๊ยแต่กี้น่ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นไปลำน่ะออนซอนเพิ่นหลายอยากลำนำเพิ่นเนี่ย นอนก็บ่หลับนอนฟังเพิ่นลำคือในใจน่ะคิดเสมอว่ายามใดน้อกูสิมีโอกาส ได้ขึ้นไปเป็นหมอลำคือเพิ่นจั่งซี้น่ะมาคนที่ให้โอกาสให้ได้ขึ้นเป็นหมอลำก็คือคุณพ่อสงกรานต์กับคุณแม่สุภาพคือเก่าค่ะ ก็ได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งหมอลำก็คือเพิ่นสายแต่กี้แม่สุภาพเลาสิให้แดง พรธิตาเนี่ยเป็น คนหาบุคลากรหาศิลปินเข้าไปอยู่ในวงสาวน้อยแต่กี้ เลาก็สิบอกว่าคันมึงเห็นผู้ใดหน้าตาดีเสียงดี การ ทาบทามเขาเว้าเขามาอยู่นำวงเราเด้ออิหยังจั่งซี้นะ ก็คือบัดนี้คันไปเห็นผู้ใด ไคแหน่เสียงไคแหน่ลำเป็นแหน่จั่งซี้ก็คือสิชวนเลย ก็ยกตัวอย่างคือจั่งหัวหน้าจั่งซี้ล่ะค่ะ ไปลำถอดนำคณะส.ทองสาส.ทองสาหรือว่าเพชรศรีคำสมัยแต่กี้ ก็เลยไปเห็นน้องเขา ตอนนั้นหัวหน้าก็ยังตัวผอมๆผอมๆแต่ว่าสูงๆก็เลยเห็นหัวหน้านี่เลาลำเพลินน่าจะเป็นกลอนรักสาวเสริมสวยหรือเปล่านี่ล่ะ คือเป็นกลอนเดินลำเพลินจั่งซี้ล่ะ หน้าตาเลาก็หล่อเนาะเลาหล่อมาแต่ใด แต่กี้เลาก็หล่อแต่เลาเป็นบ่าวน้อยนะ ประมาณ10จักปีเนาะไปพ้อกับหัวหน้าหัวหน้าน่าจะ15 16ปีหรือเปล่าจำบ่ได้นะคะ ยามมื้อเช้าพอแต่เต้ยลาแล้วไปล้างหน้าย่างไปห้องน้ำเลยไปเห็นน้องนั่งอยู่หั้นพอดีก็เลยย่างเข้าไปถาม ก็เลยว่าหล้า อยู่คณะนี้ประจำบ่ก็เลยถามว่าจั่งซี้ หัวหน้าเลาก็เลยว่าบ่เอื้อยว่าซั้นว่า ยามบอยก็ไปบอยก็ไปว่าแต่คนเอิ้นบอยก็ไปไปคณะใดก็ไปจั่งซี้นะ ก็เลยว่าบ่อยากบ่สนใจอยากอยู่นำหมอลำประจำแหน่บ่เลยว่าจั่งซี้ก็เลยบอกเลาว่าไปอยู่นำเอื้อยบ่ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่กี้ หัวหน้าก็บ่กล้ารับปากเดะเพราะว่าเลาว่าเลาบ่เคยไปอยู่หมอลำคณะใหญ่สมัยนั้นสาวน้อยเพิ่นก็ดังมาแต่ใดล่ะเอาง่ายๆเพิ่นก็ดังในระดับนั้น สมัยแต่กี้อะนะคะเพิ่นเป็นหมอลำเพลินโล่พระราชทานเนาะ แล้วก็บอกว่า ให้บอยคิดเบิ่งก่อนเด้อเอื้อยว่าซั่นก็คือเคยเว้ากันกับน้องว่า หน้าตาโตก็ดีเสียงก็ดีเอื้อยฟังแล้วก็คือไปอยู่คณะใหญ่ๆไปอยู่สาวน้อยก็บ่ถึงกับว่าคณะเพราะสมัยนั้นคณะใหญ่ๆที่สุดสิมีแก่นนครมีระเบียบมีประถม จั่งซี้แหมค่ะรัตนศิลป์จั่งซี้เพิ่นอันหมอลำตอนนั้นน่ะเพิ่นสิเฟื่องฟูคือ4-5คณะนี้ ก็เลยบอกว่าเพื่อว่าไปอยู่นำสาวน้อยแล้วห่ามีคณะใหญ่ๆกว่านี้เพิ่นมาเห็น ฝีไม้ลายมือเห็นหน่วยก้านให้เห็นหน้าตาเห็นหยังห่าเพิ่น ห่ามันมีโอกาสได้ไปไกลกว่านี้จั่งซี้นะ อั่นบักหล้าลองไปคิดเบิ่งเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ ทีนี้ก็เลยเอาเบอร์โทรให้กัน เอาเบอร์โทรให้ไว้คันสิไปก็มื้อนั้นมื้อนี้ล่ะเอื้อยสิออกงาน คันสิไปก็โทรหาเอื้อยก็เลยว่าจั่งซี้คันอยากไป แล้วก็พอถึงวันออกงานหัวหน้าก็โทรมาว่ามีความประสงค์สิไปร่วมนำสาวน้อย ก็เลยไปนะคะ จากไปสาวน้อย จากนั้นช่วงนั้นก็คือเวลาว่างงานว่างจากสาวน้อยก็สิรับงานเองนำรับงานเองด้วยแล้วก็ ถ้ามีมันสิมีหมอลำสมัยแต่กี้หมอลำถอดหลายนะมันเอิ้นเพิ่นรับงานเที่ยละ40,000 50,000จั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็สิจัดทีมไปเพิ่นสิเอิ้นเราไปแบบ ไปลำผสมเพิ่นกันเพิ่นจั่งซี้เพิ่นสิเอิ้นแดง พรธิตาตลอดเพิ่นสิเช็กเบิ่งว่าว่างบ่คันว่างก็คือไปก็รับงานหม้องอื่น ที่เพิ่นได้พากันเว้ากันว่าหมอลำจรจัดนั่นล่ะ ก็สิเอาน้องเอิ้นน้องไปนำตลอดคือเอิ้นบอยไปนำตลอดไปลำนำกัน พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าความลำบาก รถไม่มีแต่ก่อนรถส่วนตัวไม่มี ขี่รถโดยสาร ขี่รถโดยสารนั่นไปลำ ไปหาหัวหน้านัดกันหม้องหั้นหม้องนี้หัวหน้าเพิ่นก็สิบอกว่าให้ไปรับอยู่อำเภอนี้เด้อรับอยู่บ้านนี้เด้อให้ลงรถนี่ลงนี่ท่าอยู่นี่ นัดกันจักโมงบ่เคยเห็นหน้ากันจักเที่ยก็มีกับหัวหน้าน่ะ หัวหน้าหมอลำ มีแต่เบอร์โทรเพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็ได้เบอร์โทรมาจากผู้อื่นเพิ่นเห็นลำอยู่หม้องอื่นเพิ่นก็เอาเบอร์โทรไว้เพิ่นก็โทรมา ก็ได้ลังชุดลังหนึ่งแล้วกระเป๋าเครื่องสำอางกับกระเป๋าเสื้อผ้าพี่น้อง ปีนั้นช่วงนั้นไปนำกันกับน้องสองคน บัดนี้ ก็สิมีงานต่อออกจากวงนี้ก็สิมีคณะอื่นโทรมาอีกว่ามื้อนี้ว่างบ่ก็ไปก็คือไปไหลเป็นแบบ คันแม่นมีรถคือจั่งรถส่วนตัวคือจั่งซุมื้อนี้สิสำบายอยู่แต่ว่ามันแฮ่งลำบากแรงญ้อนขึ้นโดยสารพี่น้อง คือห่าลางเที่ยอยากนอนอยากนอนแรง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 ขึ้นรถโดยสารนี่ ขนาดบ่มีคนอยู่เทิงรถโดยสารเลย เราสินอนเหยียดยาวน่ะเพิ่นก็บ่ให้นอน เพราะว่าเราอึดนอนมาบัดแล้วเราลำสอดแจ้ง ขึ้นรถโดยสารรถอั่นเขาเอิ้นรถบัสบ่ เพิ่นก็บ่ให้นอนเดะเพิ่นเห็นเรานอนเพิ่นก็ย่างมาปลุกว่าอย่านอนมันเพิ่นถือเคสถือหยังจั่งซี้แหม ก็บ่ได้นอนก็อดตาหลับขับตานอนอยู่จั่งซั้นล่ะก็นั่งนอนนั่งสับประงกอยู่เทิงรถบัสนั่น รถโดยสารนั่น พอแต่ไปฮอดหม้องที่จุดนัดกันจั่งซี้ลงท่าเพิ่น เอารถปิกอัพมาเด้พี่น้องบัดนี้รถหัวหน้าหมอลำเป็นรถปิกอัพ ถามแหน่อยู่เทิงรถคันนั้นน่ะมีจักคน <laughs> เทิงของเทิงของเทิงคนเนาะ บัดนี้ก็บ่ได้นอนอีกบัดทีนี้นั่งเบียดกันไปนั่งตักกันก็มีกับน้องน่ะบ่มีหม้องนั่งปานนั้นเดะซั่วว่าสิไปฮอดงานทีนี้ ปวดขาก็ปวด ปวดแอวก็ปวดนำหมู่เนี่ย ใช้ชีวิตอย่างนั้นอยู่จั่งซั้นอยู่มาจะว่าเป็น10 10ปี กับการไปเป็นหมอลำจรจัดเนี่ย จนว่า เราออกจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เลยมาขึ้นอยู่แก่นนคร พอขึ้นมาอยู่แก่นนครก็สิเพิ่นก็ ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพิ่นก็โอเค แดงพรธิตาก็เลยแยกจากหัวหน้า พอดีมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็เลยแยกจากหัวหน้า คือไปอยู่วงอีกวงหนึ่ง แล้วก็ให้หัวหน้าอยู่นำแก่นนคร แล้วหลังจากนั้นก็คือแยกจากกันเลยแล้วหัวก็ได้ยินข่าวว่าหัวหน้า ไปอยู่นำระเบียบ ไปอยู่นำที่แรกไปอยู่นำมัน นำพ่อนำอ้ายสมจิตก่อนบัดใดแท้ ไปอยู่นำอ้ายสมจิตน้องก็โทรมาอยู่ว่าเอื้อยมาอยู่นำสมจิตนำข้อยบ่ก็คือ ก็บ่อยากกัน ก็เลยบ่อยากกัน คือตอนนั้นก็บ่รู้ว่าพี่น้องมันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่ต้องลำบากระหกระเหินน่ะแหม ก็คือยังไม่มา ก็จึงยังไม่มาสมจิตตอนนั้นอ้ายสมจิตเลาตั้งวงเป็นสมวงสมจิตบ่อทอง แล้วบัดนี้ก็ พอดีหลังจากนั้นน้องก็ได้ยินข่าวน้องก็โทรมาเว้าสู่ฟังว่า ลงจากสมจิต แล้วก็โทรมา ปรึกษาว่ามีสองวงที่มาเว้าก็คือ วงระเบียบกับวงปฐม ก็เลยโทรมาปรึกถามว่าเอื้อยว่าบอยสมควรสิไปอยู่วงใด ก็เลยบอกน้องว่าคันตามความรู้สึกของเอื้อยเอื้อยมักระเบียบก็เลยว่าจั่งซี้ เอื้อยมักระเบียบเพราะว่าเอื้อยมักเพิ่นลำเอื้อยมักเพิ่นลำแรง แล้วก็ คืออิหยังหลายๆอย่างเอื้อยว่ามันโอเคกว่าก็เลยว่าจั่งซี้เอื้อยสนับสนุนให้ไปอยู่ระเบียบเด้อคันแม่นเพิ่น อันนั่นก็ไปอยู่ระเบียบเลยก็เลยว่าจั่งซี้ แล้วหลังจากนั้นก็ได้ยินว่าน้องไปอยู่วงระเบียบก็เท่าซุมื้อนี้อะพี่น้อง แล้วก็จนมีโอกาสได้มาตั้งวงแล้วน้องก็โทรหา พ่อแก้วระเบียบน้องก็ วันนั้นจำได้นอนอยู่ประมาณเที่ยงนี่แหละ ไปลำนำสาวน้อย กลับคืนไปอยู่สาวน้อยอีกเด้ <laughs> หลังจากนั้นแม่เลาบ่มีหมอลำเลาก็โทรนำเอาออกจากละลงจากเลาไปประมาณ 6-7 ปีแบบแม่สุภาพนะ วันนั้น แกเหมือนกับ ไอ้พรพีรดีเลาตั้งท้อง คือเลาตั้งท้องเลาก็เลยบ่ได้ไปลำเลาบ่สบายนะคะ แม่เลาก็เลยโทรให้เอิ้นให้คืนไปช่วยก็เลยกลับมาหาเลา กลับมาอยู่2 ปีนี่ล่ะหัวหน้าเลาก็เลย ออกจากระลงจากระเบียบแล้วสิตั้งวงนี่ล่ะ เลาก็เลยโทรหาว่ามาช่วยข้อยแหน่เอื้อยอิหยังจั่งซี้ข้อยสิเฮ็ดวง แล้วก็คือคุยกันยาวมากเลยพี่น้อง คือด้วยความเป็นห่วง เอาง่ายๆเลยว่า คำแรกที่ถามก็คือว่าบักหล้ามีเงินหลายปานใดสิมาเฮ็ดวงเพราะว่า ขนาดผู้เพิ่นมีเงินหลายๆเป็น หลายๆล้านเพิ่นมาเฮ็ดวงเพิ่นก็บ่ประสบความสำเร็จเดะก็เลยว่าจั่งซี้เอื้อยนี่เป็นห่วงเอื้อยย้านเอาเงินมาละลายแม่น้ำถิ้มก็เลยว่าจั่งซี้นะ แต่ก็คุยกันโดนเติบคุยกันรายละเอียดเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่ะพี่น้องก็เลยตัดสินใจมาอยู่นำกัน ก็คือมาอยู่กับน้องเลย
ชีวิตหมอลำของแม่แดงพรธิตาถือว่าเป็นครูหมอลำคนหนึ่ง ของวงการหมอลำ มีหลายแง่มุมที่ศิลปินรุ่นใหม่เอาไปเป็นแบบอย่างในการอยู่ในวงการหมอลำใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ